ใส่บาตรก็ทำ สวดมนต์ก็สวด ชีวิตไม่ดีขึ้น เพราะอะไร สวัสดีกัลยาณมิตรที่เคารพไลฟ์สาระ Channel ในวันนี้ มีเรื่องราวดีๆ มาฝากท่านผู้ฟังกันอีกเช่นเคยครับกัลยาณมิตรที่เคารพมีอุบาสิกาท่านหนึ่งเรียนถามหลวงพ่อว่าผู้ที่ประสบความทุกข์ในชีวิตมักมีความคิดว่าทำไมทำบุญทำไว้แล้วบุญไม่เคยช่วยจะอธิบายเขาอย่างไรดี หลวงพ่อตอบเรื่องที่น่าคิดสำหรับท่านที่พอประสบความทุกข์แล้วรู้สึกว่าทำไมบุญที่เคยทำไว้ไม่ช่วยก็คือเขาควรจะต้องสำรวจก่อนว่าความทุกข์ที่เกิดขึ้นนั้นเกิดขึ้นเพราะอะไร กรณีที่หนึ่งเกิดขึ้นเพราะความประมาทพลาดพลั้งไปทำในสิ่งที่ไม่ควรทำอย่างนี้ก็สมควรแล้วที่จะต้องประสบความทุกข์เพราะว่าเขาทำผิดจริงๆในกรณีนี้อย่าใช้คำว่าบุญไม่ช่วยแต่ต้องบอกว่าตัวเขาเองนั่นแหละที่ไม่ระมัดระวังให้ดีเมื่อทำร้ายตัวเองแล้วจะเอาบุญที่ไหนมาช่วยกรณีที่สองเขาไม่ได้ทำผิดคิดร้ายอะไรแถมตั้งหน้าตั้งตาประกอบแต่คุณงามความดีมาโดยตลอดแต่พอถึงเวลากลับต้องมาประสบเคราะห์ร้ายประสบความทุกข์อย่างแสนสาหัสในกรณีนี้ก็จะต้องมาพิจารณากันต่อว่าเคราะห์หามยามร้ายหรือทุกโศกโรคภัยต่างๆที่มนุษย์ประสบพบเจอนั้นมีอยู่สองสาเหตุใหญ่ๆนั้นก็คือหนึ่งเป็นเหตุข้ามภพข้ามชาติคือเคยก่อกรรมทำเข็ญเคยทำความชั่วเคยทำความร้ายกาจมาก่อนในอดีตตั้งแต่ภพชาติที่ผ่านมาแล้วบาปกรรมนั้นเพิ่งจะมีโอกาสตามมาส่งผลในชาตินี้สองเป็นเหตุในชาติปัจจุบันเช่นเมื่อสมัยที่ยังเป็นวัยรุ่นวัยคะนองเคยไปก่อกรรมทำเข็ญเอาไว้แล้วเกิดมากลับใจเมื่อมีอายุมากขึ้นจึงตั้งหน้าตั้งตาทำความดีบาปกรรมหรือความไม่ดีที่เคยทำไว้นั้นก็เลยตามมาเล่นงานเอาบ้างซึ่งก็เป็นเรื่องที่จะต้องอดทนอีกเหมือนกันในเมื่อเราทำเองแล้วจะให้มันไปที่ไหนคงได้แต่เตือนสติตัวเองว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสเตือนไว้ว่าความชั่วแม้เล็กน้อยไม่ทำเลยดีกว่าเพราะถึงเวลา ที่กรรมชั่วให้ผลมันทำให้เราเจ็บแสนสาหัสเลยทีเดียวและทบทวนถึงกรรมไม่ดีของตัวเองในอดีตอย่างนี้ทางที่ทบทวนแล้วจะเจอหรือไม่เจอก็ตามให้รับรู้ไว้ก่อนว่าเป็นเพราะกรรมชั่วที่เราทำเอาไว้ข้ามชาติมาตามมาให้ผลจึงได้ส่งผลก่อนส่วนบุญใหม่ที่เคยทำในชาตินี้ยังตามมาช่วยไม่ทันเพราะบุญใหม่ที่ทำก็ต้องรอเวลาในการออกผลอุปมาการส่งผลกรรมดีกรรมชั่วเหมือนอย่างเวลาเราปลูกต้นไม้ไม่ว่าจะปลูกมะม่วงหรือปลูกกล้วยก็ตามพอลงมือปลูกวันนี้ไม่ใช่พรุ่งนี้จะได้ผลมะม่วงผลกล้วยมากินเมื่อไหร่ความดีที่ทำในชาตินี้ก็เช่นเดียวกันแม้เคยทำความดีมามากมายแต่ว่าก็ต้องรอเวลาให้ความดีนั้นออกผลเหมือนกันหรือบางครั้งความดีที่ทำนั้นออกผลเหมือนกันแต่ยังออกผลได้ไม่เต็มที่ความไม่ดีที่เคยทำในอดีตตามมาชิงช่วงออกผลเสียก่อนในกรณีนี้ทำได้อย่างเดียวคืออดแล้วก็ทนในขณะที่อดทนไปนั้นก็ให้ตั้งสติตัวเองไปด้วยว่าความดีที่เคยทำไว้ที่เราคิดว่ามากแล้วนั้นความจริงอย่างน้อยไปต้องทุ่มเททำให้หนักยิ่งยิ่งขึ้นไปถ้าใครคิดได้อย่างนี้ท่านเรียกว่าคิดถูกถ้าเอาแต่คิดว่าเราก็ทำบุญมาตั้งเยอะทำไมบาปกรรมยังมาเล่นงานเราอีกเพราะฉะนั้นเราจะไม่ทำบุญอีกแล้วถ้าคิดอย่างนี้พลาดไปเสียอีกเพราะคุณทำไม่ดีของคุณมาเองไม่ใช่คนอื่นเขามาแกล้งแล้วคุณจะไปบ่นอะไรหลวงพ่อเคยพูดไว้หลายครั้งว่าให้มองอย่างนี้ถ้าเรามีน้ำอยู่แก้วหนึ่งแล้วใส่เกลือลงไปหนึ่งช้อนแน่นอนว่าน้ำนั้นเค็มปีเลยทีเดียวถ้าเราเติมน้ำบริสุทธิ์ลงไปอีกหนึ่งขันน้ำก็ยังเค็มอยู่แต่ว่าเค็มน้อยหน่อยถ้าเติมน้ำลงไปอีกห้าขันสิบขันน้ำก็ยังเค็มอยู่แต่เค็มน้อยลงไปคือแค่มีรสกร่อยเท่านั้นถ้าเติมน้ำลงไปอีกสักหนึ่งโอ่งน้ำจะจืดสนิททั้งทั้งที่ยังมีเกลืออยู่เท่าเดิมถ้าเติมน้ำลงไปอีกสักหนึ่งโอ่งน้ำจะจืดสนิททั้งทั้งที่ยังมีเกลืออยู่เท่าเดิมในทำนองเดียวกันบาปที่เคยทำไว้ในอดีตไม่ได้หนีไปไหนยังตามมาคอยบีบคั้นเราเหมือนกันกับเกลือที่อยู่ในภาชนะแต่ถ้าเราตั้งใจสร้างบุญกุศล สร้างความดีให้มากยิ่งขึ้นไป ก็เหมือนอย่างกับเอาน้ำจืด เอาน้ำฝนเติมลงไป พอเติมน้ำมากเข้า เดี๋ยวรสเค็มของเกลือก็จางไปเอง ถึงแม้มีเกลืออยู่ ก็ชื่อว่าไม่มี ตรงนี้เอง เป็นสิ่งที่ชาววัดหรือผู้ปฏิบัติธรรม เขาใช้เป็นข้อคิดเป็นข้อเตือนใจ เวลาที่ประสบทุกโศกโรคภัยอย่างไม่คาดคิด ถ้าหากพรรคพวกเพื่อนฝูงของใครที่เข้าวัดแล้วต้องประสบโชคร้ายอะไรก็ตาม ให้เตือนสติเขาว่านี้เพราะว่าทำบุญมาบ้างแล้วนะ คุณถึงประสบโชคร้ายแค่นี้ ถ้าไม่ได้ทำบุญมาแต่ต้นอาจจะต้องตายเสียแล้วก็ไม่รู้ ด้วยเหตุนี้นับแต่นี้เป็นต้นไปต้องเร่งทำบุญทำคุณงามความดีให้มากขึ้นไปอีก เพราะจะได้หมดทุกข์เร็วขึ้น ทุกข์เก่าก็จะหมดไป ทุกข์ใหม่ก็จะได้ไม่มี มีแต่บุญล้วนๆ รอส่งผลให้เป็นความสุขความเจริญทางชาตินี้และชาติหน้า เป็นนักปฏิบัติธรรมต้องคิดอย่างนี้จึงจะถูกหลักวิชา และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากท่านผู้ฟังในวันนี้ ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะชนะ การให้ทั้งปวง สำหรับวันนี้จะเริญในบุญ ขอบพระคุณสวัสดีครับ